นี่ได้ค่ะ Weekly Report ครั้งที่ 44 นะคะ สัปดาห์ที่ 31 ตุลาถึง 4 พฤศจิกายนค่ะ สัปดาห์นี้ก็พบลูกค้าทั้งหมดมี 11 บริษัทนะคะ มีของนก Western Ocean Property Return Galaxy Mountain Crest แล้วก็ Set Point นะคะ ของนกนี่ feedback ค่อนข้างดีนะคะ ซึ่งตอนนี้ลูกค้ามีการนำรายละเอียดไปนำเสนอทางผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็จะมีการเซตงบเพื่อปีหน้าด้วยนะคะ ของ M S C S นะคะ TV Direct มี Proud Property มี Micro Clinic นะคะ ที่น่าจะเป็นไปได้น่าจะเป็น TV Direct นะคะ ที่ดูรายละเอียดเพราะว่ามีคู่แข่งอย่าง 1577 ใช้อยู่ ก็เลยคิดว่าน่าจะมีโอกาสที่จะขาย Q Cellular ได้นะคะ แล้วก็ของ Ford Richie Page นะคะ แล้วก็มีในส่วนที่เป็น Omnicom นะคะ ซึ่งเป็นเอเจนซี่นะคะ ของ Richie Page น่าจะเป็นไปได้นะคะ ตอนนี้ลูกค้านำเสนอทางผู้ใหญ่อยู่นะคะ ทีมการตลาดนี้ค่อนข้างที่จะสนใจมากนะคะในส่วนของ Q Cellular นะคะ ตอนนี้ในส่วนของระบบ Voice หนิงให้น้องๆเริ่มลงระบบแล้วนะคะ เพราะว่าสามารถที่จะแยก Account กันได้แล้วนะคะ แล้วก็ในส่วนของงานบัญชีในการเก็บเงินนะคะ ค่อนข้างหละหลวมมากตอนนี้นะคะ เพราะว่ามีความผิดพลาดค่อนข้างบ่อยมาหลายเดือนแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้หนิงก็ได้แจ้งปุ้ยนะคะ ให้มีการควบคุมต้าหน่อยนะคะ เพราะว่าหลายๆ ครั้งที่แจ้งเตือนหรือว่าเราพยายามแจ้งงานแล้วเนี่ย ก็หลุดอยู่ดีนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็เลยแจ้งปุ้ยให้ช่วยดูให้นะคะ ก็รอดูติดตามต่อไปนะคะ ว่าจะดีขึ้นหรือเปล่านะคะ ส่วนยอดขายนะคะ ก็สรุปยอดนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ 460,000 นะคะ เดือนพฤศจิกายนนี้กำลังทำยอดอยู่นะคะ อันนี้ก็เป็น Weekly Report ของหนิงสัปดาห์นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ